ตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของรายการเงินเข้านะครับ อันนี้ดูตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนาเลยนะครับ ครั้งล่าสุดนะครับ ก็ได้รับมาที่ 500 บาทนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของวิธีการหาเงิน truemoneywallet แบบฟรีๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็เป็นการอัปเดตแล้วกันนะครับ ว่าตัวแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ยังเล่นอยู่หรือใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูยอดเงินเข้าก่อนนะครับ มาดูที่รายการนะครับผม กดมาที่รายการนะครับ ดูทั้งหมดนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของรายการเงินเข้านะครับ อันนี้ดูตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนาเลยนะครับ ครั้งล่าสุดนะครับ ก็ได้รับมาที่ 500 บาทนะครับ อันนี้เป็นรายการจากแอปฟรีนะครับ 500 บาทนะครับผม โอเคนะครับ รายการอื่นล่ะ นี่ครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของแอปที่ผมทำการถอนออกมานะครับ ว่ามันยังจ่ายหรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับสำหรับแอปที่จะมาอัปเดตนะครับ ก็คือแอป Cashzine นะครับ ในส่วนของ Android นะครับ ถ้าเป็น iOS นะครับ จะชื่อ BuzzMat นะครับผม เราจะมาอัปเดตการถอนเงินอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของวิธีการสมัครวิธีใช้งานนะครับ อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ผมจะแนบไปให้นะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ผมมาเล่นมาประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ ปีกว่าแล้วด้วยนะครับสำหรับแอปนี้เล่นตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ แอปเนี่ยก็มีการอัปเดตหรือว่าพัฒนาเนี่ยหลายรูปแบบหลายเวอร์ชันมากๆนะครับสำหรับใครที่ดูแอปเก่าๆนะครับ หรือว่าคลิปเก่าๆที่ผมเวอร์ชันเก่าลงไปเนี่ยคะแนนนะครับมันก็อาจจะได้เยอะนะครับ ช่วงนี้คะแนนเนี่ยได้น้อยมากนะครับ เพราะว่าทางแอปเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้คะแนนของผมเหลืออยู่ที่ประมาณ 3,200,000 คะแนนนะครับ ซึ่งก็ถอนเรื่อยๆนะครับ ถอนทุกวันนะครับ ก็คะแนนที่มีเยอะเมื่อก่อนเนี่ยก็ถอนไปจนจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูเลยนะครับ รายการนะครับมี 150 250 และก็ 500 บาทนะครับ คะแนนก็อยู่ที่ แต่ละรายการนะครับว่าต้องใช้กี่คะแนนนะครับ ให้เราดูที่คะแนนของเราด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะถอนได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อวันนะครับ ไม่สามารถถอน 2 ครั้ง 3 ครั้งได้ใน 1 วันนะครับ ถ้าคุณถอนไปแล้วคุณก็จะต้องรอวันถัดไปถึงจะมาถอนได้นะครับ ใน 1 วันเนี่ยไม่สามารถทำเงินจากแอปนี้ได้ นะครับ150 บาท ภายใน 1 วันไม่สามารถทำได้ถ้าคุณไม่เชิญเพื่อนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างสำหรับการใช้งานนะครับ จากการหาเงินฟรีจากแอปนี้ ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยได้น้อยจังนะครับ กว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ย ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ผมแนะนำนะครับ คุณไปทำช่องทางอื่นได้เลยนะครับเลื่อนผ่านได้เลยนะครับสำหรับใครที่มองแบบนี้ ส่วนใครที่ยังเล่นอยู่หรือว่า เพิ่งที่จะเริ่มนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ โอเค ผมจะทำการถอนที่ 500 บาทให้ดูนะครับ การที่เราจะถอนเนี่ยกรุณาอ่านทั้ง 5 ข้อหรือว่า 4 ข้อนี้ให้ดีก่อนนะครับ ถ้าคุณกรอกเบอร์ผิดไปนะครับ ตรงนี้มันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผม เราจะต้องกรอกเบอร์ True Money Wallet ให้ถูกต้องนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ก็เอาให้ตรงตามบัญชี True Money Wallet ที่เราจะรับเงินปลายทางนะครับ ให้มันตรงกันนะ แล้วก็กรอกเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจเช็คชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้ดีว่ามันถูกต้องหรือเปล่า นะครับ ชื่อเนี่ยผมจะกรอกเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ตามบัญชี True Money Wallet เลย ส่วนใครตั้งเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็กรอกลงไปตามนั้นนะครับ กดส่งนะครับผม กดไปที่ตรวจสอบนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประวัติการแลกเงินนะครับ ผมแลกครั้งล่าสุดในวันที่ 28 เดือน 6 นะครับผม 2 รอบนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมแลกตอนวันที่ 27 เนี่ยผมแลกตอนเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็มาวันที่ 28 เนี่ยผมแลกตอน 5 ทุ่ม มันก็เลยเป็น 2 รายการนะครับผม ทางแอปจ่ายเงินครั้งล่าสุดก็คือวันที่ 28 นะครับ 500 บาทเห็นไหม รายการนี้นะครับที่ยอดเงิน ขึ้นอนุมัตินะครับผม ถามว่าแอปนี้ผมถอน มาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าถอนมาเยอะมากนะครับ เพราะว่าผมเล่นตั้งแต่แรกๆนะครับ เนี่ย True Money Wallet ก็ถอนเยอะแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูตั้งแต่ถอน PayPal นะครับ PayPal แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับผมนี่ PayPal เห็นไหม PayPal เมื่อก่อนเนี่ย ถอนครั้งแรกเนี่ย100 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ยังถอน PayPal ได้อยู่นะครับ ส่วนใครที่จะถอน PayPal ก็ถอนได้ นะครับผม อันนี้เป็น บัญชีธนาคารนะ แคชนะครับ 400 นะครับ ครั้งละ 400 เขาได้ทำการเอาออกไปแล้วนะครับ ในส่วนของธนาคารนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยถอนได้ดีมากนะครับสำหรับธนาคารนะ เพราะว่ามันเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องถอนผ่าน PayPal หรือว่า True Money Wallet นะครับ นี่ ผมถอนตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับ ช่วงเดือนกุมภานะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่รายการแรกเลยนะครับ เพราะว่าผมทำตั้งแต่แรกๆเลยนะ ถ้าใครทำตามตั้งแต่แรกนะครับ ก็น่าจะได้ถอนกันไปบ้างแล้วนะครับ หรือถ้าใครเล่นแล้วเลิกเล่นไปนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค เราดูตรงนี้นะครับ รายการเงินสดนะครับ แคชนะครับผม อันนี้ผมถอนบัญชีธนาคารเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่นะครับ 4 เดือน 3 นะครับผม 2020 ก็ถอนไปตามนี้นะครับ ก็ทำมาแรกๆเลยนะครับ ก็น่าจะได้หลายบาทอยู่นะครับผมประมาณ 1 ปีกว่าๆนะครับ โอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครที่อยากจะเล่นก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ